สวัสดีครับผมโน๊ต BP ผมก็กำลังทำ quest ของกิจกรรมเมืองลมอะนะ แล้วก็มาเจอ quest เนี้ยคลิปก่อนๆที่มันเป็น quest อะผมก็จะบอกอยู่เสมอว่า quest ไหนที่มีตัวหนังสือตัวสีฟ้าๆอย่างเงี้ยมันคือเน้นคำให้เราจำคำตัวหนังสือสีฟ้าเนี่ยไว้ให้ดี ซึ่ง quest เนี้ยก่อนหน้าเนี้ยมันบอกว่าให้จำให้ดี เพราะว่ามันจะทำส่วนผสมชนิดใหม่ อย่างแรกมันบอกว่าให้ใส่ sweet flower จากนั้นใส่นมลงไปเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสรสหวาน 2 อย่างแล้วนะ sweet flower นม ถ้าจำไม่ได้ก็จดไว้จะได้ไม่ต้องมาทวนซ้ำอีกรอบหนึ่ง 3 ก็คือใส่ดอก windwill aster เนี่ย windwill aster ก็คือดอกเมืองลมอ่ะไอดอกสีแดงๆ ส้มๆ ที่มันเป็นดอกกังหันอ่ะ 3 อย่างนะ อันที่ 4 วางทิ้งไว้สักครู่ อันที่ 5 ใส่ดอกแดนดิไลออน สุดท้ายอย่างที่ 6 ใส่น้ำแข็งจำไหม 1 ใส่ sweet flower 2 นม 3 ไม่จำ <laughs> ดอกกังหัน 4 พักทิ้งไว้ 5 ใส่ดอกแดนดิไลออน ใส่เมล็ดแดนดิไลออน เมื่อกี้พูดผิด สุดท้าย 6 คือใส่น้ำแข็ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าลืมก็มาถามใหม่ได้ น่าจะมีหลายคนอะทำ quest แบบกดข้าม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 ใครเล่นในคอมก็ spacebar รัวๆ มันก็ข้ามข้ามข้ามเฮ้ย เอ้าสรุปมันให้ใส่อะไรก่อนอะไรเงี้ย นี่ไง มันให้เริ่มการผสมไง1ใส่ sweet flower 2 ใส่นม ต่อไปน่าจะเป็น 3 ใส่ดอกกังหัน windwill aster 4 พักไว้ก่อน 5 ใส่ dandelion seed เมล็ดแดนดิไลออน แล้วก็สุดท้ายใส่น้ำแข็งเรียบร้อย พวกเราเอาไปให้คุณมาร์กาเร็ตกันเถอะ ผสมเสร็จแล้ว ชื่อว่าเครื่องดื่มพิเศษที่เพิ่งทำเสร็จไม่รู้ว่าดื่มแล้วจะมีรสชาติเป็นยังไงกันนะถึงกับแดกจุดกันเลยทีเดียว มีความหวานแฝงอยู่ในรสชาติที่สดชื่นสดชื่น แถมยังมีรสชาติที่เย็นสบายเหมือนกับสายลม เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะกับบรรยากาศของเทศกาล windblume มากเลย คิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกเธอ ต่อไปก็คือนำเครื่องดื่มนี้ไปให้คนอื่นลองชิมดูนักเดินทาง เธอช่วยเป็นพระอีกสักหน่อยจะได้ไหมฮ่าแหมแล้วอันยังอันยังก็ฮ่างั้นช่วยกำเนอและรูปปั้นของเทพเจ้าแห่งลมน่ะจะมีคนอยู่นักเธอลองไปพอเหรอ น่าจะมีคนช่วยจิ้มดูตอนท่านน่ะกำเมืองเริ่มมาแล้วเฮ้อเทศกาลใหญ่ตึงเตื่อจะได้ก็ต้องหยอกสักปอกอะเกี่ยวกับเครื่องดื่มใหม่อยากจะฮือฮาจิ้มจะอันกะเออได้กะได้กะมีปัญหา เรื่องเล่านี่มาฮือฮานี่บ่มีไอ้หยังที่ห้าบ่ฮู้นะไหนพอกำเหรอนี่มันไอ้หยังนะบ่หันมีรสชาติของเราสักหน่อยอยากก็กินนมจะอันน่ะจางยังตด <laughs> มันก็บ่หายบ่ดีเนี่ย แต่ถ้ามันบ่มีรสชาติของเราเนี่ยมันก็บ่เข้ากับเทศกาลนะกะจะมันเตอะมีคนแหมนักตีท่าเทศกาล windblume เนี่ย ถ้ามาอยู่กับเครื่องดื่มที่บ่มีเหล้าสักหน่อยจะอี้นะก็คงบ่มีไผสอบอะอารามิสอารามิส สวัสดีมีอย่างให้จ่อยก็จิ้มหน้าไม้ของร้านแค่เทลกำมอเออสุมาเตอร์หายาการอยู่กินบ่ได้ เครื่องดื่มนี่มันมีแอลกอฮอล์นะฮะบ่มีเหล้าเนี่ยนะเอออันก็น่าจะได้อยู่คอแห้งพอดีขอบคุณจัดนักไหนลองก้อยพอแล้วก็ใจได้อยู่นะแล้วก็ความรู้สึกเย็นจะอี้นะทำให้ตาเป่งขนาดเลยอ๋อ ร้านแคทเทลแป๋งน้ำใหม่กะ ถ้าเฮาว่างเมื่อใดเฮาจะไปลองจิมผ่อดีๆแหมสักกำเนาะ นอร่ายังบ่แล้วเตื้อ โอ้ ละอ่อนน้อยจิกปิ๊กจ๊อกป๊อกกิ๋นได้ว่ะ ปี้จะมาเล่นกับนอร่ากะ เอาน้ำหื้อน้องจิมผ่อลอ ฮะ ร้านแคทเทลกะ แต่ป้าเกตบอกว่าห้ามละอ่อนกิ๋นเหล้านะ อันนี้บ่มีเหล้า โอ้ แต๊กะ ไหนน้องลองผ่อกำลอ โอ้ ลำขนาด หวานๆ เย็นๆ <laughs> โดดขึ้นโดดลง น้องจะไปเต้นหงเต้นหงกะ ปี้ก็งอกหัวขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ปี้ ปี้ นี่กะ น้ำใหม่ของร้านแคทเทลอะ น้องจะไปบอกหื้อทิมมี่กับลิลลี่ สองคนหั้นจะต้องใค่อยากเหมือนน้องแน่ๆ เป๋นใดพ่อง มีคนจ้วยจิมบ่ นักเดินทางอธิบายหื้อมาร์กาเร็ตฟัง ยอกเหล้าจ๋นเมาแต่ก็ยังฮู้คิงอยู่ ในจ้วงเทศกาล windblume จะอั้นกะ แต่ว่าบ่มีแอลกอฮอล์ก็ดีเหมือนกั๋นนะ ป่อยหมู่ขี้เหล้าไปเต๊อะ หมู่ละอ่อนกับเจ้าหน้าตี้จะได้มีเครื่องดื่มพิเศษสำหรับเทศกาลเหมือนกั๋น ขอบคุณจะนักตี้จ้วย อ่ะ อันนี้ค่าจ้าง แอ่วงานหื้อม่วนเด้อ ถ้าใผชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดซับหื้อตวยเด้อ ไปละ บ๊ายบาย